เคสพระพิฆเนศนะฮะรูปพระพิฆเนศนี่คือเขาให้มาสักตรงไหนครับ
อ๋อตรงแขนครับตรงแขน
ตรงแขนเหรอขนาดเท่าไหร่ครับพี่แวน
ก็ใหญ่ประมาณฝ่ามือหนึ่งฮะ
ออกประมาณฝ่ามือหนึ่งเรามีรูปไหมเรามีรูปไหมเรามีรูปปะ
ก็จะมีรูปลงอยู่ครับแต่ว่า
เรามี ไหม
มันนานแล้วอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวลองหารูปแล้วลองเดี๋ยวขออนุญาตดูภาพตัวอย่างขอภาพตัวอย่างนิดนึงครับว่าอันไหนที่บอกว่า
อ๋ออันเนี้ยยากนะครับ
อ๋ออันนี้ป่ะพี่แวน อันนี้ป่ะฮะ
ใช่อันนี้เนี่ยแบบ คือมันละเอียดมากครับแล้วก็ต้องทำตามของอาจารย์นะครับ
โอ้คือแบบว่า เออคือ รายละเอียดเนี่ยตั้งแต่หัวไหล่ลงมาปุ๊บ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 อันนี้คือพื้นที่ประมาณ1ฝ่ามือคุณผู้ชมแล้วก็เป็นรูปลายพระพิฆเนศแล้วก็คนที่เข้ามาสักน่าจะแบบบอกว่าเป็นอยู่ในเหมือนเขาก็นับถือถูกไหมฮะนับถือพระพิฆเนศก็เลยมาสัก
ใช่ครับ น้องนับถือน้องเรียนศิลปะเหมือนกันแล้วก็เป็นนักดนตรี
อันนี้ อ่าฮะ อันนี้คือใช้เวลาลงเข็มอะเอาเฉพาะลงเข็มอะพี่แวน
คือนับ ก็นานอยู่ครับ4-5 ชั่วโมงได้ครับทำสองครั้งนะครับ เพราะว่าทำครั้งเดียวก็ไม่เสร็จ
ทำสองครั้งคืออะไรฮะ
คือต้อง
ครั้งเดียว
ลายเอาลายแบบ background แบบเอาลายเส้น เอาลายทั้งหมดก่อนรอบหนึ่งแล้วค่อยมาใส่รายละเอียดแบบ ดูตามรูปอีกทีครับเพราะว่ามันแค่ draft รายละเอียดก็ยากแล้วอะครับคือมัน
อืม